สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 10 แล้วนะครับ กับคลิปออมหุ้นปันผลนะครับ ผมด้วยเงินหลักร้อย สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ผมก็จะเข้ามาเติมเงินเข้าไปอีกนะครับ เพื่อซื้อสะสมออมหุ้นนะครับ มาดูกันเลยว่าเซตวันนี้เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ 11 โมงนะครับ ผม ได้เข้า มานะครับผมเซตตอนนี้ก็อยู่ที่ 1,341.55 นะครับผม โอเคครับ ยังไงก็เข้าไปเติมกันเลยนะครับ ก็เข้ามาที่เมนูมุมซ้ายสุดนะครับของผมนะครับ ผมก็ แล้วก็ไปต่อที่นี่ครับตัวที่ผมวงกลมไว้นะครับ Innovest X Service นะครับ เพราะผมใช้โบรกเกอร์ตัวนี้อยู่นะครับ สำหรับท่านอื่นใช้โบรกเกอร์ ไหนก็ให้ไปเติมกับโบรกเกอร์นั้นนะครับผม พอผมแตะเข้าไปแล้วครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ แต่ผมก็ขั้นตอนที่1นะครับ ผมก็เปลี่ยน บัญชีก่อนนะครับ ให้เป็นบัญชี Cash Balance นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่2นะครับ ผมก็กดเข้าไปตรงที่ฝากเงินนะครับผม แล้วก็จะมาที่หน้าต่างนี้นะครับ ผมก็ใส่พินของเรานะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็กดไปเลยนะครับ แล้วก็จะมาหน้าที่เราต้องใส่จำนวนเงินนะครับผมแล้วก็เราขั้นตอนที่1เราก็เลือกก่อนนะครับว่าเป็นบัญชีอะไรเอ่ยผมก็เลือกเป็นบัญชี Cash Balance วันนี้ผมเติม200นะครับผม เนี่ย ขั้นตอนที่2ก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับก็มาเขาก็จะระบุว่าเป็นบัญชีธนาคารไหนเลขที่บัญชีอะไร โอเคครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมา แล้วก็ตอบ กดต่อไปนะครับแล้วก็จะโผล่มาหน้านี้นะครับ เขาก็จะให้เราตรวจสอบก่อนทำรายการยืนยันนะครับผมว่าโอเคถูกต้องไหมเงิน200 บาท เข้าบัญชี Cash Balance ตัวนี้แล้วก็ชื่อบัญชีอ้างอิงนะครับผม พอเราตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับเราก็ กด ยืนยันนะครับการทำรายการ เสร็จแล้วก็จะโผล่มาหน้านี้นะครับ ก็ได้ทำการ เติมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดกลับเลยเสร็จแล้วเราก็มาดูที่ สตรีมมิ่งของเราเลยนะครับว่ายอดเงินของเราโผล่มาหรือยังนะครับ โอเคนะครับยอดเงินของเรามาแล้ว พอยอดเงินมาแล้วนะครับเราก็ เข้าไปเลยนะครับผม มาดูยอดเงินเดิมก่อนนะครับ ของเดิมนะครับ ก็มีอยู่ 113 บาท 32 สตางค์นะครับผม หลังจากที่เราเติมไปแล้วก็ ยอดเงินของเราก็เพิ่มขึ้นมานะครับ กลายเป็น 313 บาท 32 สตางค์นะครับผม เมื่อเติมเข้ามาแล้วเราก็เข้าไปเลยนะครับ ไปที่ หน้าของ Buy and Sell นะครับ วันนี้ผมจะมาซื้อหุ้นของ TPIPP นะครับ หุ้นโรงไฟฟ้าของผมนั่นเอง ก็จะ วันนี้เรามาดูฝั่งเขาขายก่อนนะครับ วันนี้เขาขาย เริ่มต้นอยู่ที่ 2.94 นะครับ แต่ทีนี้ผม จะไม่ซื้อในราคาที่ 2.94 นะครับ ผมจะลองซื้อในราคาที่ 2.92 นะครับ เดี๋ยวผมคีย์ volume เข้าไปเลยนะครับนี่ครับ ขั้นตอนที่ 1 ผมก็ใส่ไปเลย 100 volume นะครับ 100 หุ้นนะครับ แล้วก็ ใส่ราคาเข้าไป 2.92 นะครับ ตอนที่ 3 ใส่ PIN เสร็จแล้วผมก็ขั้นตอนที่ 4 กด buy นะครับ แล้วก็มาหน้านี้นะครับ เขาก็จะให้เราตรวจสอบ อีกครั้งนะครับว่าถูกต้องไหมเอ่ย volume 100 นะครับ ในราคาอยู่ที่ 2.92 นะครับ เมื่อถูกต้องแล้วก็กด confirm นะครับ เสร็จแล้วก็โผล่มาหน้านี้นะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็จะ มาขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ match นะครับ ก็คือเราต้องรอคิวนะครับ เมื่อกี้รู้สึกว่ามีคิวเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ สถานะเขาก็เป็น SX นะครับเนี่ย ด้านบนนะครับ ตอนนี้ยอดเงินเราก็ถูกตัดออกไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือ 20.83 นะครับผม ตอนนี้ยังไม่ match นะครับ ก็กลับมาดูหน้า พอร์ตเรานะครับ ก็ PP TPP โอ้ยหลงชื่อเหรอ ก็มาดู ที่ พอร์ตของเรา หน้าพอร์ตตอนนี้ตัวที่เราซื้อเพิ่มนะครับ TPIPP โอ้เรียกยากนะครับตัวนี้ ก็ volume ยังอยู่ที่ 200 เท่าเดิมนะครับผม ตอนที่ผมซื้อ ก็อยู่ตอนประมาณสัก 11 โมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ ผมกลับเข้ามาดูอีกครั้งนะครับ ตอน บ่ายโมง6นาทีเอ้ยบ่าย2นะครับ กลับเข้ามาดูตอนบ่าย2ตอนตลาดเปิดรอบบ่ายนะครับ ก็พบว่า แมทเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ราคาที่ 2.92 ต่อหน่วยนะครับ แมทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราก็มาดูที่หน้าพอร์ตนะครับ ตอนนี้โอเคจาก 200 volume จาก 200 เป็น 300 แล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็แตะเข้ามาดูนะครับใน ที่เราซื้อไปนะครับว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ เงินที่ใช้นะครับก็ 292 บาท จุด49 สตางค์นะครับ ก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของค่าบริการของโบรกเกอร์นะครับผมค่าธรรมเนียมเขาแล้วครับ 0.46 ค่า VAT อีก 0.03 นะครับ ก็รวมกันทั้งหมดก็เป็น 292.49 นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูก่อนซื้อกับหลังซื้อนะครับ เรามาดูก่อนซื้อนะครับหุ้น ตัวที่เราซื้อเพิ่ม TPIPP นะครับ ก่อนซื้อนะครับ 200 หุ้นนะครับ ราคาต้นทุนนะครับอยู่ที่ 3 บาทนะครับผม พอหลังจากซื้อไปนะครับ ก็ เป็น 300 หุ้นนะครับ ราคาต้นทุนเราลดลงนะครับ อยู่ที่ 2.98 นะครับ ลดลงเพราะอะไรนะครับ เพราะตอนเราซื้อนะครับ นี่ครับ ก่อนซื้อ มันติดแดงอยู่ครับ ติดลบอยู่ เพราะเราซื้อในราคาที่ถูก กว่าของเดิมนะครับ ก็มันก็จะไปถัวเฉลี่ยครับทำให้ต้นทุนของเราต่ำลงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมก็พามาดูในส่วนของ ภาพรวมของพอร์ตนะครับ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ ก็ ดังนี้นะครับ หุ้น TTB นะครับ ก็สัดส่วนอยู่ที่ 44% นะครับผม TPIPP นะครับ ก็อยู่ที่ 35% นะครับ ส่วน QH นะครับ ก็อยู่ที่ 20% นะครับ แล้วผมก็ จะพยายาม เฉลี่ยพอร์ตให้ใกล้เคียงกันนะครับผม ในแต่ละตัวนะครับ เพื่อกระจายความเสี่ยงเนาะ ก็ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ยังไงใครที่ท่านใดที่เข้ารับชมมาครั้งแรกนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ดูความเคลื่อนไหวของพอร์ตนะครับ สำหรับคลิปของผมนะครับ ก็ไม่ได้เป็นการให้แนะนำว่าซื้อหุ้นตามที่ผมซื้อนะครับ ก็เป็นเคสกรณีศึกษานะครับ เอาไว้ ดูนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงมันเป็นยังไงนะครับ สำหรับการออมหุ้น ซื้อสะสมไปทีละนิดนะครับ ครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ